สวัสดีครับทุกๆคน
ใส่แปะปะเออ เราขอต้อง
นี่
ใส่
วันหยุดพักผ่อน
ข้างใส่ยังขวดเรื่องมึง
พามาชมแม่น้ำโขงครับ นี่ครับที่อำเภอธาตุพนม มากราบไหว้พระธาตุพนม
ก็จะเอาอย่างเดียว
คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้ามาช่วงเทศกาลก็จะเยอะกว่านี้ครับผมเลยไม่มาช่วงเทศกาลคือมา ที่จอดรถลำบากครับเดินก็ไกล ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งสปป.ลาว ฝั่งไทยนี่จะมีแต่หญ้านะครับ ไม่ค่อยมี ชายหาด ฝั่งโน้น ฝั่งสปป.ลาวจะมีชายหาด แถวฝั่งไทยนี่มีแต่หญ้านะครับ ลมแรง อากาศครึ้มด้วยครับ ลมแรงอากาศครึ้มโหสุดยอดเลยลม นี่ เสียงลมครับ พัดสุสา มากับครอบครัวครับวันนี้
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเลย แม่น้ำคลองไหลแรงครับ เรามอง ไกลๆไหลแรง
พ่ออันไหนอะไรน่ะ
กวดน้ำขยะ
ได้อย่างก็ยังได้
นี่ครับ กินลมชมวิว ก็คือลม แรงครับลมมา ทางสปป.ลาวครับเนี่ย แรงมากเลยวันนี้ เสียงลม ขึ้นไปอัน สามบ้านจะว่าแห้งกว่านี้ผมว่าจะไป ลมแห้งเลย เออ